ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ เก้าสิบ ข้อที่สองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ก่อนที่ภูเขาทั้งหลายเกิดขึ้นมา ก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่า ในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้ คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่าน อันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรี และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โคโลสีบทที่สามข้อที่สิบห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกัน ก็เพื่อสันติสุขนี้ และจงมีใจขอบพระคุณ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย เรากำลังตรัสกับเจ้าจากส่วนลึกแห่งนิรันดร์กาล เราเป็นพระเจ้าแม้ก่อนที่แผ่นดินโลกจะถือกำเนิดขึ้น เจ้าได้ยินเสียงเราณที่ส่วนลึกที่สุดของตัวตนเจ้า ซึ่งเป็นที่ที่เราสถิตอยู่ เราคือพระคริสต์สถิตในพวกเจ้าอันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี เราพระเจ้าและพระผู้ไถ่ของเจ้า ดำรงอยู่ภายในเจ้า จงเรียนรู้ที่จะเข้ามาหาเราผู้ทรงพระชนอยู่โดยการแสวงหาเราในความเงียบ ยามที่เจ้าเฉลิมฉลองการประสูติของเราที่เมืองเบธเลเฮม จงเฉลิมฉลองการบังเกิดใหม่ของเจ้าสู่ชีวิตนิรันดร์ด้วย ของขวัญอันยิ่งใหญ่นี้คือเหตุผลเดียวที่เราได้มายังโลกที่เต็มไปด้วยความบาป ลูกที่รักเอ๋ย จงรับเอาของขวัญชิ้นนี้ด้วยความยำเกรงและความถ่อมใจเถิด จงใคร่ครวญถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของเรา ให้ใจของเจ้าซาบซึ้งในพระคุณของเรา จงให้สันติสุขของเรานำพาจิตใจของเจ้า และจงมีใจขอบพระคุณ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ด้วยภักดี ดำรัสพระบิดา มาปรากฏเป็นผู้มี เชิญสาธุการพระเยซู เชิญสาธุการพระเยซู